สวัสดีครับ อันนี้หนุ่มกินที่นอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ ให้ถ่ายนี่ว่าเราจะ มาหาใครนะ วันนี้ผมมีนัดคุยกับน้องที่เป็น Youtuber ชื่อดังล้านวิวจะ1.5 ล้านแล้วมั้ง อันนี้ยังเพิ่ง500,000เลย500,000 ยังไม่ถึงเลย
ไม่ไปอย่างนี้จะถึง1 ล้านแล้ว
ก็ จะมาคุยเรื่อง YouTube นะ แล้วก็มาคุยเรื่องสปอนเซอร์ มาคุยเรื่องอะไรต่างมากมาย ซึ่งผมก็มีติดต่อมาแต่ว่าผม ยังไม่ใช่แนวนี้ไง ก็เน้นคอนเทนต์ ตัวของตัวเอง เยอะ <laughs> เยอะจนแบบว่านะ ก็เลยมาลองคุยกันเพื่อหาความรู้ แล้วก็เดี๋ยวมานอนที่ กำแพงเพชรจริงๆมานอนบ่อยมาก แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยใครนอน มันไม่ใช่ story อะไรที่ต้องทำ แต่ว่าคราวนี้ ไปดูผมนั่งคุยดีกว่า แล้วเผื่อใครที่กำลังศึกษา YouTube อยู่ ก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราคุยกันเรื่องอะไรนะ ผมก็มาคุยกันเรื่องภาษีเรื่อง MCN รายได้ที่หัก แล้วก็ยังไงอาจจะเป็นคลิปยาว แต่ว่าก็คือก็จะบอกเรื่องเล่าทางว่าบ้างว่าวันนี้ยังไง เป็นการคุยกันระหว่างผมแล้วก็ Youtuber ระดับหลักล้านรวมถึงเขา ได้จ้างทีมงานรวมถึงมีไอเดียใหม่ที่ ลดค่าใช้จ่ายจาก MCN ที่ต้องจ่ายเดือนละ 50,000 เพื่อเอาเงินมาจ้างพนักงานในการตัดต่อคลิป ซึ่งผมก็มีแนวนั้นนะ แต่ว่าก็ยังอาจจะยังไม่ถึงเวลาผมต้องให้แบบ ผมคิดว่าต้องให้ช่องผมมีเรตติ้งที่ดี หรือแม้แต่กระทั่ง มีความสามารถพอที่จะมีคนมาตัดต่อให้ในแนวที่เราต้องการ อย่างนี้แหละนะ ที่สำคัญ ยูทูบเบอร์ท่านเนี้ย ถ้าผมนะอาจจะต้องไปด้วยที่ผมทำโทษทีนะ ผมต้องมีคนช่วยงานที่ต้องไปด้วย อาจจะเป็นการถ่ายคลิปรวมถึงได้รู้เทคนิคการทำงานของเราอย่างเงี้ย คือผมก็มาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มาคุยประสบการณ์การทำงาน อาจจะเป็นคนละด้าน อาจจะเป็นกลุ่มคนดูคนละกลุ่ม แต่ว่าผมคิดว่ารู้สึกอย่างทุกคนอะในมุมมองของยูทูบเบอร์แต่ละคนที่เป็นระดับ ที่เขาต้องเขาดีกว่าเป็นมืออาชีพเงี้ย ผ่านการรับสปอนเซอร์มาระดับหลักแสนหลักอะไรเงี้ย น่าจะมีความรู้มากกว่าเรา เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว ไปชมกันเลยครับเป็นใครน่าหลายคนรู้แล้วนะเราไปหาที่พักก่อนนะครับ ก็ vlog ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในช่องอันแน่ออนทัวร์นะ อันแน่ทัวร์คือ ก็ในลาวกาญจนบุรีแล้วก็จะอยู่แม่สายพาน้องแป้งไปทำอะไรต้องดูก่อน แล้วก็ดูว่าจะถึงเชียงตุงไหม ว่าจะชวนน้องๆที่รู้จักกันยูทูบเบอร์เนี่ยไปเที่ยวเชียงตุงเผื่อทำคอนเทนต์อะไรดีๆก็ได้นะ นี่คือเส้นทางการของผมครับเราเจอกันครับ ดูป้ายที่นู่นก่อนกำแพงเพชรเลี้ยวขวาแล้วนะ ไป โอเค ตอนนี้ดูหน้าที่พักเราครับ มีวิวสวยๆของดอกไม้ ดอกหญ้าครับ สวยมาก แล้วก็มีวิวคอนกรีตเก่าๆ แล้วก็มี ต้นตาลครับ โอ้โห เมื่อกี้แสงสวยมาก ตอนนี้แสงหายไปครับ แต่ว่าบรรยากาศยามเย็นที่กำแพงเพชรถือว่าดีนะ มีนก อีแซวออกมาหากินเพียบเลยร้องจิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อกรวมถึงนกกระรอกครับ นะ นี่คือบรรยากาศที่ผมคิดว่า น่าสนใจ แล้วก็น่า ได้มาสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บเรื่องราวตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันกับการเดินทางไปเจอยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับนางแปงกำลังใช้กล้องฟูจิถ่ายภาพอยู่ นะเดี๋ยวผมจะ ไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็พูดคุยกันบนโต๊ะอาหารนะ ตั้งกล้องคุยกันยาวๆไปเลยครับ ก็อย่าลืมตามชมกันทางครั้งนี้ต่อนะครับ ตอนนี้ 5:30แล้วไม่แน่ใจว่าทำไมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเร็วจังนะ แต่ท้องฟ้ายังสวยงามตามท้องเรื่องอยู่ครับ โอเคนะแล้วเจอกันครับ เร็ว รถนะแป้งระวังรถ
แป๊บนึง โอ้ย แป๊บนึง เห็นไหม เห็นไหม
โอ้
นี่โฟกัสตรงดอกไม้มัน
ตั้งค่ามา20กว่านาทีได้แค่รูปเดียวเนี่ยนะ ไป พี่ก็ทำได้มันพี่สอนน้องแป้งดีกว่า เราเดินทางมาตามนัดครับมาที่ร้านอาหารบ้านสวนริมน้ำ เพชรบุรีนะเอ้ย กำแพงเพชร ก็ มีน้องนุนะคลาสิคนุแต่ว่าข้างในมีเพลงผมเคยมากินข้าวกับนุแล้วไม่ได้ถ่ายคลิป แล้ววันนี้เราอยากมานั่งคุยกัน แล้วก็นู่นนี่นั่นครับใน ตามประชายูทูบเบอร์นะ ก็มันมีเรื่องราวหลายอย่างที่หลายคนคงไม่รู้แหละนะถ้าเกิด ว่าได้รู้เป็นข้อมูลเรื่องราวดีๆผมคิดว่าน่าสนใจมากเกี่ยวกับการทำ YouTube แล้วก็ อย่างนู้นนี่เขาเป็นตัวท็อปแล้วนะต้องบอกอย่างนั้นเลย โอ้ยก็ลืมไปนะ งั้นถอยรถแป๊บนึง น่าจะมีเพลงแล้วได้ยินเสียงดนตรีสดก็มีแต่ว่าบรรยากาศดี ปิดปิดปิดดิ โอเค จบนะก็เดี๋ยวลงไปเจอ คลาสิคนุแล้วก็พี่แคสแซงแงะเราจะมีทีมงานเขาด้วยนะติดตามชมไปลงไปปะ เอ้ย ไม่มีเพลงไม่มีเพลง
คงให้ปิดแล้วแหละ
ไม่ได้ปิดเขาอันนี้เอง
คงให้ปิดแล้วมั้ง
เขาเป็นดนตรีสด น้องแป้งเดินไปเลย
อยู่ไหนล่ะ
น่าจะเข้าไปรอแล้วพี่ยังไม่เห็นรถเขาเลย
นั่นหรือเปล่า
ไม่ใช่รถขับรถคันใหญ่ อ่ะเขาเปลี่ยนรถใหม่แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมโทรหานุก่อน โอเคเราเจอพี่แคะแซะแงะแล้วนะ โต๊ะบนเลยนะ ไปนั่งโต๊ะโอ้โหมาแต่ไกลเลยเพลงน้องแป้ง
พี่แน่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แงะแซะแคะ
สวัสดีครับผม
อย่างนี้ชื่อไม่ถูกเลยพี่หนุ่มสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อย
ครับผม
รอเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิมครับ
ได้โฆษณากี่ชิ้นแล้วเนี่ย
ก็ เดือนนี้ชิ้นแรกพี่
นับไม่ถ้วน เอาชิ้นแรกนะ
ยังไม่ออกยังไม่ออก
ได้ ยังไม่ออก MV เลยนะ
ครับยังไม่ออกสู่ตลาด
อ๋อนะโอ้สุดยอดมากนี่ Youtuber หลักเกือบจะแตะล้าน sub แล้วนี่คือ น้องแป้งเชียงตุงโอ้
น้องแป้งครับผม
โอ้รู้จักด้วย
คนดังเหมือนกัน
น้องแป้งนี่คือพี่หนู
ครัวพี่หนูครับ
หัวพี่หนู
อ๋อสวัสดีแล้วแต่ว่าสวัสดีอีกรอบ
ครับนะเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันจักหน่อยนะ
เฮ้ยตัวจริงตัวนิดเดียวเนี่ย
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ทำไมพูดอย่าง
แต่
กิน
นี้
ผมตัวใหญ่
น้อย
<laughs> ต้องพูดว่าทำไมตัวใหญ่จังเลยนี่ไง
น้อย ผมแย่งกิน <laughs> ดูวิววันนี้วิวริมแม่น้ำปิงครับก็คุยกันว่า
เจอพี่นุยัง
จริง
เห็นนู่นอ่ะเข้าไปห้องน้ำ
ไปรีบๆไง
ครับเห็นตะหมวกอะรู้เลยตอนแรกว่าจะเอาทีมงานมาก็ไม่แน่ใจว่าทีมงานมาด้วยหรือเปล่า
ที่ไหน
ที่มาเราคุยกับเราเนี่ย
ของพี่นุ ไม่มา
ไม่มาเนี่ยมาแต่พี่แคะแซงแงะ
ครับเพราะว่าทีมงานพี่นุที่แรกว่าจะเอามาเนี่ยพี่นุเลยว่ากลัวไม่สะดวกก็เลยไม่ได้เอามา
ครับไม่เป็นไรครับ ได้เห็นพี่แคะแซงแงะก็ดีใจครับ
นี
ขาดต่ลกประจำหมู่บ้าน
ดูอยู่เห็นอยู่ เมื่อกี้จะสั่งเหล้าขาว
<laughs> นะ
เออ
มีเล่าข่าวให้พี่กันไหมครับน้องสาว
เขาไม่มี เขามีแต่เบียร์
น้องนุ๊กสวัสดีครับเจออีกรอบหนึ่งแล้วนี่พี่นุคลาสสิคนุ ตกลงเอาอะไรครับเนี่ย
เอา
เอาเบียร์หรือเอาคนขายเบียร์ <laughs> ถามพี่หนุ่มก่อนพูดเล่นนะครับขออนุญาต
เอาเบียร์สองแก้ว
ก็
ครับ
เหล้าขาวแก้วหนึ่ง
แล้วขายพี่เขาด้วยนะ
แล้วขาวกินไม่ได้อะ
น้ำเปล่าสามนะคะ
ครับ
ครับ
ครับโอ้นะ ก็วันนี้ดีใจมากนะแป้งนะได้มาเจอยูทูบเบอร์ระดับล้าน sub อีกแล้วนะ
ก็เนี่ยเราพลาดอีกแล้ว
พี่แขกก็จะล้าน sub แล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> จริงจริง
ไม่เข้าร้านอยู่แล้วพี่ถอดหมวกดิ
ยังครับผมร้านอยู่แล้วร้าน
ถอนก่อนหก
หัวล้านล้าน
ล้านแล้ว
ดีคนอันนู้นตกใจ
นี่ครับ
โอ้นี่มากับพี่แคทนี่ไม่ต้องคุยครับใส่ฮามาตรงๆเลยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะพี่นะสั่งอาหารกินกันไปผมก็ขอคุยกันสนุกสนุกดู
ครับ ครับผม
เมื่อกี้
บรรยากาศ
ค่ะ
สั่งไปแค่นิดเดียวสั่งเพิ่ม
น้องแป้งดูอยากกินอะไรสั่งมาเขารู้ใจน้องแป้งว่าสายกิน
ฮัลโหล น้ำเป็นไงกินไง
ไปกิน
ไม่ใช่แล้ว
นะเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ
กินอะไรเออ ตรงไหนนั่นนะ มาแล้วไม่ทันแล้ว
ฉันอยู่เมื่อกี้น้องแป้งสั่งกุ้งเผาไปน้องแป้งบอกขอถ่ายเมนูกุ้งเผาแล้วกันไม่เป็นไรนะวันนี้ขออนุญาตถ่ายตั้งกล้องคุยกันนะน้องนุ๊กเป็นไรไหม
ครับผม ครับผมครับ
ไม่เป็นครับ
ไม่อะไรนะ
ครับเดี๋ยวจะได้ไม่นินทาคนอื่น
โอ้เดี๋ยวนี้ถามเลยตลอดนะเราอยู่ด้วยกัน ก็เหมือนพี่เหมือนน้องนะ
ครับ
ครับ
เราเหมือนพี่เหมือนน้องนะแต่นี่ไม่ใช่นะนี่เป็นลุงแล้ว
เป็นลูก
เอ้ยแซวเลยพี่แคทเรารุ่นเดียวกัน
คิดว่าพ่อเฒ่าหรือเปล่า
ครับ
พี่แค่กินน้ำอยู่ติดคอเลย
น้ำติดคอเลย
ก็กินบรรยากาศด้วยอ่ะที่นี่มีอะไรดีที่นี่มีอะไรดีบอกก่อน
บรรยากาศก็อิ่มแล้วเนาะ
หมายถึง
มาบ่อยจังเมื่อที่แล้วเราก็มาเนี่ย
ไม่ใช่ร้านนี้
คนละร้านกันเหรอ
ครับ
อ๋อนึกว่าร้านเดียวกัน
ที่นี่มีดีใช่ไหมพี่
ว่าอ่ะรอฟังอยู่
ดีที่คมๆนั่นปะ
นู่นนะครับผมนู่นข้างหลังเลย
อะไรวะ
แม่ตะเคียนครับ
โอ้โหตายแล้วขอหวยนะ
แท้เลยนะพี่
ผมไม่เล่นด้วยนะพี่อย่างนี้
<laughs>
วันนี้ต้นตะเคียนนะครับ
ของดีนะครับ
โอ
ผมยกมือ้ไหว้เรียบร้อยแล้ว
น้องแป้งเราไหว้กันสาธุ
เหลือพี่อะ
พรุ่งนี้16
ใช่ครับพรุ่งนี้วันที่
วันนี้หวยออกด้วยเอ้ยออก17เปล่า
เบอร์อะไรดีเบอร์อะไรดี
ออก16 ครับ
นี
ออก 16ครับ
่ ดูครับอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้
อันนี้คือ
ยำบ้านริมน้ำ
ยำบ้านริมน้ำชื่อที่นี่เลย
ชื่อเดียวกับร้าน
ยำที่นี่ยำที่นี่
ชื่อกับร้าน
อ๋อ
ตัวจะอม
ก็ยำที่นี่แหละมันไม่ได้
เอาอะไรครับ
ยำที่นี่นะครับยำที่นี่
ยำที่ไหน ถ้าไปยำบ้านพี่แคะก็ชื่อยำบ้านพี่แคะ
โอเคครับ
เฮ้ยเขาปล่อยมุกมาเราไม่ทันเขาได้ไงวะเมื่อกี้เนี่ยนุต้องอธิบายอีกรอบหนึ่งเนี่ย
<laughs>
ไปกินไข่มุกแบบพี่เขาเยอะๆ
จะได้หลายๆร้านหน่อยตอนนี้กี่ร้านแล้วไข่มุก
จะได้ทันจะได้ทัน
ล้านห้าล้านห้า
โอ้โห
ซื้อไข่มุกกินล้านห้า
พาน้องแป้งไปกินหน่อยน้องแป้งอยากกิน
ไข่มุกแก้ว 1,000 1,500 ได้ไหมนะ
ไปไหมพรุ่งนี้ไปไหมถ้าพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวพาไป
นี่พี่นุชวนไปไหม
ฮัลโหล
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ใกล้ๆบ้านผมเลย
ใกล้ๆบ้าน
เฮ้ยใกล้ๆบ้านพี่นุ
ไปละ
ที่ว่าเติมไม่อั้นน่ะอย่างน้อยได้ 50,000 วิวมีพี่นุได้สักแสนวิวก็โอเค
โอเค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  โอเคโอเค
มาที่นี่ต้องมาเจอพี่นุนี่พี่นุเขาเรตติ้งพวกไอเผาอะไรด้วยไม่ขีดไฟ
โอ้หนูมีอันนั้นพี่หนูซื้อดินน้ำมันแบบพี่มา20
อย่างเงี้ยมาก นี่นะ
บาท
เขาไม่ใช้แล้ว
อ๋อ
<laughs> ฮะห้ามใช้แล้วเหรอ
เขาไม่ใช้แล้วดินน้ำมัน
เขาใช้อะไรอ่ะ
ห้ามใช้เหรอ
พี่นุใช้
มัดเอาใช้ยางวงมัดเอา
พี่นุใช้มัดเอา
อ๋อยางมงมัดไม่ขีดเอา
ครับ
อ่า
อ๋อ
ตอนนี้มีทีมงานมัดที่บ้าน
อ๋อ
เอามัดเอาเนาะไม่ต้องปักอันนั้นนะเนาะ
เออ
ใช่
อืม
เออหนูซื้อนานแล้ว20 บาทตั้งแต่วันไหนแล้วก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรเอาไว้อุดกระบะ
เออเห็นพี่
อุ้ยกระบะเพียแน่แล้วก็น้ำใส่จัดไป
เอ้ยพี่ไปทำดิหนูซื้อลูกโป่งมาได้พี่แบบพี่อ่ะ
มันคนละอย่างกันไม่ใช่รถกระบะโอ้ตายแล้วเดี๋ยวก็ไม่ต้องเลย
<laughs> เอารถพี่เขาไอ้รถกระบะพี่เขาเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะกินข้าวนะพอดีมีเพลงผมพยายามพูดกลบเสียงนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนะเวลาเพลงเบาๆนะครับ น้องนุ๊กครับพี่ขอดูหน่อยนั้นอะไรหน้าตาแปลก
อ๋ออันนี้เป็นไก่มะนาวอ่ะ
ๆโอ้โหไม่เคยเห็นว่าโอ้เมนูนี้ไก่มะนาว
ทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้
อันนี้มันคืออะไรมัน
น่าจะเป็นส้มโอ
สมโอไม่ใช่อันนี้มันนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มะนาวเอ้ยเป็นครีมเป็นซอสเปล่า
มันครีมมะนาวปะ
ซอสอะไร
แล้วก็มะนาวแปลก
ต้องลองชิม
ปะโถ
ๆ นี่ต้มยำ
ให้น้องแป้งชิม
น้องแป้ง
ชิมให้ดูหน่อย
อาชิม
ชิมเป็นพิธีป่ะ
เอาแค่นี้เพราะว่าพี่ก็ไม่เคยกินแต่ว่าเดี๋ยวเพลงมาเดี๋ยวเราจะต้องปิดคลิปครับก็คุยกันนอกรอบดีกว่านะก็อยากดูคลิปเต็มๆไปดูช่องพี่แคแซงแงะ
เออ
น้องคลาสิคนุแล้วก็ช่องพี่ ครัวคุณหนู พูดเล่นไม่ได้ถ่ายกันเลยวันนี้ <laughs> แต่ช่องเป็นเพื่อนๆใน YouTube
ไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวนี้ เอออันนี้เป็นครีมเหมือนหวานๆป่ะ
ครับเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
อร่อยไก่มันอันนี้อร่อยจังเลย
อร่อยนะโอเค พอแล้วจบแล้วเพลงมาแล้ว